โรงเรียนเจี้ยไช้ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี จัดงานเปิดบ้านวิชาการบูรณาการความรู้ มุ่งสู่สมรรถนะเสริมทักษะอาชีพประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อให้ผู้เรียนได้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ วางแผน ปรับปรุงและพัฒนางานได้อย่างสร้างสรรค์ และเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้นำทักษะการทำงานที่ได้รับจากการเปิดตลาดนัดวัยเรียน ได้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ที่โรงเรียนเจี้ยไช้ อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี นางสาวพิยดา ม่วงอิ่ม รองศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานเปิดงานเปิดบ้านวิชาการบูรณาการความรู้ มุ่งสู่สมรรถนะเสริมทักษะอาชีพประจำปีการศึกษา 2567 โดยมีนายมาโนช อัครภัทรโฆสิต ผู้อำนวยการโรงเรียนเจี้ยไช้ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ภายในงานมีคณะศึกษานิเทศก์ ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี ผู้บริหารโรงเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครองและนักเรียนร่วมพิธีเปิดงาน ทั้งนี้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อเป็นการส่งเสริมให้บรรลุตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ ปรัชญาของสถานศึกษา และเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนหาประสบการณ์จากการปฏิบัติจริง เรียนรู้การทำงานเป็นกลุ่ม ฝึกตนเองให้มีความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา และฝึกให้ผู้เรียนได้นำความรู้ความสามารถ ไปใช้เพื่อพัฒนาตัวเองทางด้านวิชาการ ด้านภาษา และด้านอาชีพ และภายหลังจากประธานพร้อมด้วยผู้บริหารโรงเรียนได้ร่วมกันตัดริบบิ้นเปิดงานอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ได้ร่วมกันรับชมการแสดงการเชิดสิงโต การรำพัดจีน และคีตะมวยไทย ของนักเรียนโรงเรียนเจี้ยไช้ พร้อมเดินเยี่ยมชมค่ายภาษาและวัฒนธรรมจีน ค่ายวิชาการ เสริมสร้างทักษะการเรียนรู้แบบ e-learning และตลาดนัดนักเรียน ที่ทางโรงเรียนเจี้ยไช้ได้จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนได้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ วางแผน ปรับปรุง และพัฒนางานได้อย่างสร้างสรรค์และมีประสิทธิภาพ อีกทั้งเพื่อผู้เรียนได้มีความรู้ความสามารถในด้านภาษาและวัฒนธรรมจีน และเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้นำทักษะการทำงานที่ได้รับจากการเปิดตลาดนัดวัยเรียน ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต ซึ่งนักเรียนที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้ ประกอบไปด้วยนักเรียนชั้นปฐมวัย ชั้นประถมศึกษา และชั้นมัธยมศึกษา พร้อมด้วยโรงเรียนเอกชนในพื้นที่อำเภอโพธารามอีกกว่า 10 โรงเรียน โดยมีผู้ร่วมงานทั้งสิ้นในวันนี้จำนวน 2,000 คน
ครับ สวัสดีครับ ผมนายมาโนช อัครภัทรโฆสิตนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนเจี้ยไช้นะครับ วันนี้โรงเรียนเจี้ยไช้นะครับ มีกิจกรรมนะครับ ทั้ง 4 กิจกรรมนะครับ กิจกรรมที่ 1 นะครับ เป็นกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการบูรณาการทั้ง 8 กลุ่มสาระนะครับ กิจกรรมที่ 2 นะครับ เป็นกิจกรรมค่ายภาษาและวัฒนธรรมจีนนะครับ กิจกรรมที่ 3 นะครับ เป็นกิจกรรม Active Learning ของ นักเรียนระดับอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 นะครับ ส่วนกิจกรรมสุดท้ายนะครับ เป็นกิจกรรมที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นกิจกรรมตลาดนัดอาชีพนักเรียนนะครับ เราให้นักเรียนนะครับนำสินค้ามาจัดจำหน่ายในโรงเรียนนะครับจำนวนกว่า 100 ร้านค้านะครับ วันนี้ทางโรงเรียนเจี้ยไช้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ประธานมูลนิธิส่งเสริมการศึกษาโรงเรียนเจี้ยไช้นะครับ คุณธีระอารักษ์วิชานันท์นะครับ ท่านรองพิยดาม่วงอิ่มนะครับ รองศึกษาธิการจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่วันนี้ท่านเดินทางมาเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการโรงเรียนเจี้ยไช้นะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อให้นักเรียน ได้นำความรู้ความสามารถที่ใน 1 ปีการศึกษาเนี่ยมานำเสนอให้กับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่เดินทางมาเยี่ยมชมโรงเรียนเจี้ยไช้ในวันนี้นะครับ วัตถุประสงค์ที่2นะครับ เราส่งเสริมการศึกษาภาษาและวัฒนธรรมจีนนะครับ เราก็มีค่ายภาษาและวัฒนธรรมจีน จัดให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมและภาษาของประเทศจีนนะครับ เราก็ยังมีกิจกรรม ในวัตถุประสงค์ที่3นะครับ คือกิจกรรมตลาดนัดอาชีพ เราอยากให้นักเรียนของโรงเรียนเจี้ยไช้รู้ในการใช้จ่ายเงิน ทอนเงินนะครับ รู้จักการค้าขาย รู้จักการรับผิดชอบ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่วันนี้เราดำเนินการให้กับนักเรียน ซึ่งเป็นนักเรียนของโรงเรียนเจี้ยไช้จำนวน 1,500 คนเศษ แล้วก็มีโรงเรียนเอกชนในอำเภอโพธารามอีกจำนวน10 กว่าโรงเรียนนะครับ วันนี้ก็มีแขกที่จะเดินทางมาเยี่ยมชมโรงเรียนเราโดยประมาณรวมทั้งสิ้นจำนวน 2,000 คนนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ สวัสดีครับ